สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตำน้ำพริกกะปินะคะ อันนี้ก็ใช้พริกขี้หนูแล้วก็พริกจินดานะคะ ความเผ็ดก็ใส่ตามชอบค่ะ หอมแดง1หัวแล้วก็กระเทียมไทยนะคะ ใส่ลูกมะเขือเปราะ2ลูกค่ะ เอาแต่เม็ดมันนะคะ แล้วก็กะปิเอาไปย่างไฟ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็มีมะนาวนะคะ มะนาวก็ใส่ได้ตามชอบค่ะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะใส่พริกนะคะ หอมแดงกระเทียมค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะ ค่อยๆโขลกค่ะ โขลกจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่กะปินะคะ แล้วก็โขลกอีกทีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็โขลกอีกทีนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่มะนาวนะคะ บีบมะนาวใส่ค่ะ ความเปรี้ยวใส่ได้ตามชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวยังไงก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ กะปิแต่ละยี่ห้อก็เค็มไม่เหมือนกันนะคะ ถ้ามันไม่เค็มยังไงก็อาจจะเติมน้ำปลาได้นะคะ ถ้าใครชอบมะเขือพวงก็โขลกรวมกันได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็โรยมะเขือพวงกับพริกขี้หนูค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ น้ำพริกกะปิเสร็จแล้วค่ะ มีปลาทูทอด มีไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีผักต้มค่ะ